แต่ว่าอันนี้คือแบบถ่ายหนักถ่ายเบาไม่ได้เอาไว้อาบน้ำอย่างเดียว
อาบน้ำอย่างเดียวเบาอะได้แต่ว่าหนักไม่ได้
อืมอืม
เป็นหนี้ธกสก็มาเร่งครั้งนี้ก็ไม่ให้เลยต้องมาเนี่ยมันไม่ได้อะทำไงรัฐบาลให้บอกรัฐบาลทีว่าทำไมถึงยังไม่ให้
อืม
รอคำตอบที่แบบแน่นอนอ่ะเราถึงจะกลับ <laughs> ถ้าไม่ได้เราก็จะอยู่อย่างนี้อยู่อีก2 เดือน3 เดือนก็อยู่ต่อค่ะ
อยู่อย่างนี้ลุงก็ไม่ชอบเพราะลุงอยู่ทุ่งนาสบายใจกว่าแต่นี้ถ้าว่ามันอยู่ไม่ได้ถ้าเรากลับไปบ้านนะที่ดินก็จะถูกยึดลูกหลานจะไปอยู่ตรงไหนลุงมีลูกลุงมีหลานแล้วถ้าเกิดเขายึดที่ลูกหลานลุงจะไปอยู่ไหนไอชีวิตลุงตอนนี้มันไม่มีค่าหรอกเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็ไปแล้วล่ะแต่นี้เราต้องการรักษาที่ดินให้ลูกหลาน
สวัสดีค่ะแฟนข่าว workpointTODAY พบกับดิฉันวศินี พบูประภาพค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ริมถนนพระราม 6 เลียบคลองประปาอีกด้านหนึ่งคือกระทรวงการคลังนะคะซึ่งตรงนี้มีเกษตรกรมาปักหลักเพื่อเรียกร้องเรื่องหนี้สินของเขาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วค่ะตั้งแต่กลางมกราคมเป็นต้นมาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ มีห้องน้ำกี่จุดเหรอคะ
ก่อนที่มันรถสุขาอยู่นู่นไงแต่ที่นี่มันอยู่ไกลนี่บางทีก็ติดคิว
อืม ก็เลยมากั้นไว้
มันสกปรก มากันไว้อาบน้ำตอนนั้นหน่อย
อืม
มีสายยาง
ต่อสายยางเอา
มันสายยางก็ต่อมาทางนู้นมาให้ไง
อืมตรงนี้นี่อาบกันทั้งผู้หญิงผู้ชายเหรอคะ
ได้ทั้งสองเลย
อ่า
เนี่ยมีน้ำแบบเนี้ย
อืมใช้มานานแบบนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ก็ตังมาเนี่ยตังมาก็20 กว่าวัน
อืมแต่ว่าอันนี้คือแบบถ่ายหนักถ่ายเบาไม่ได้เอาไว้อาบน้ำอย่างเดียว
อาบน้ำอย่างเดียวเบาอะได้แต่ว่าหนักไม่ได้
อืมอืม ห้องน้ำพอไหมคะเข้าใจว่าอยู่กันหลายร้อยคนเนอะ
มันพอมันรถมันสองคันไงเขาเพิ่มมาให้ไง
อืม มีวิธีสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันยังไงเหรอคะ
ก็เขาก็ต้องคอยคิวบางทีก็คอยคิวกันนะ
วันนี้คุณลุงทำอะไรบ้างเหรอคะตื่นกี่โมง
ก็ตื่นตั้งตี 4 ตี 5ตอนฝนตกก็ย้ายไปนู่นอพยพไปนู่นนะกลางคืนนะ ถ้าต้องหนี ฝนไม่นอนนู่นบางทีมันก็มีปัญหากันนะกลางคืนตอนฝนตกอ่ะ
อืม อืม
มันลำบาก
อืม
แบบรถจอดตรงนี้ไปนอนไหนนู่นก็ไม่ได้อีก
เรา
บุหรี่เอ๊ะบุหรี่ว่ะ สบู่ มันพอเรานั่นปั๊บแล้วก็ลองพอว่างมันก็ต้องติดคิวตอนเย็นๆปั๊บมันก็ติดคิว มันมีปัญหาอย่างงี้เพราะเราพร้อมอะไรเราก็อาบน้ำได้ทันทีไง
อืม สวัสดีค่ะ นพรเป็นคนจังหวัดอะไรเหรอคะ
อันนี้ค่ะ จังหวัดสระแก้วจ้ะ
จังหวัดสระแก้วนพรมาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
ค่ะ มาตั้งแต่วันที่ 24 เดือนมกราจ้ะค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเดือนกว่าๆแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาเดือนกว่าๆแล้วค่ะ ตอนแรกที่มาก็ไม่คิดว่าจะได้อยู่นานขนาดนี้นะจ๊ะ ในเมื่อเรายังไม่ได้บรรลุเป้าหมายที่เรารอคอย เราก็จะรอคอย คือทุกคนที่มานั่งตรงนี้ก็เป็นหนี้ มีแต่คนจน มีแต่คนแก่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
อืม
เขาก็ทำไร่ทำนาทำก็ขาดทุน แล้วทีนี้ศักยภาพของการลงทุนอ่ะทำนานเดี๋ยวก็น้ำท่วมเดี๋ยวก็ภัยแล้งอะไรเนี่ย มันได้หลายอย่างที่มันเข้ามาแล้วเกษตรกร ไม่มีปัญญาจะใช้หนี้ ก็คือเราไปกู้หนี้ธกส.มา ก็ปีนี้ก็ภัยแล้งขาดทุน
อืม
ก็ไม่มีเงินไปใช้หนี้นะคะ แล้วก็ เขาก็เอาดอก มาทบต้น มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
การใช้หนี้ของเรามันก็ ไปไม่รอดนะคะ แล้วทีนี้คนที่ <coughs> ทำการเกษตรเยอะแยะ เขาก็ขาดทุน บางทีน้ำท่วม บางทีภัยแล้งอย่างเงี้ย บางทีก็ข้าวราคาตกต่ำอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วมันหลายเรื่อง
ค่ะ
เราก็ใช้หนี้ไม่ได้
อืม
นี้เราก็หันมาพึ่งกองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรนะคะ
อืม ค่ะ
พอเรามาในจุดนี้ ทางกองทุนเขาก็รอว่า ให้ครม.เห็นชอบที่จะช่วยเหลือเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะก็เลยเราก็ปักหลักรอให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่มองว่าเกษตรกรเนี่ยรอความช่วยเหลือ
อืม
เราก็เลยรออย่างเงี้ยค่ะ ความกังวลน่ะมีแน่ๆค่ะ
อืม
เพราะว่าเรา ก็นอนอยู่อย่างเงี้ยก็อย่างเห็นใช่ไหมคะ <laughs> ทั้งจะเป็นอาหารการกินทั้งห้องน้ำการอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทนยังไงก็ต้องทนอยู่นะคะ ก็คือเราจำเป็นต้องสู้นะคะ ต้องต่อสู้กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย ถ้าเราไม่ปักหลักอยู่ เราก็ไม่ได้คำตอบ เราก็อยากได้คำตอบ เราจำเป็นต้องนั่งรอคำตอบ
อืม
เราก็ต้อง
อืม
รอคำตอบที่แบบ แน่นอนอ่ะ เราถึงจะกลับ <laughs> ถ้าไม่ได้เราก็จะอยู่อย่างนี้อยู่อีก2 เดือน3 เดือนก็อยู่ต่อค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากไหมคะนานะ
ว่าไงยายอยากฝากอะไรไปไหมอยากฝากถึงนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรี ช่วยรับเรื่องเร็วๆหน่อย
คุณตาอายุเท่าไหร่คะ
อายุ70 กว่า
อืมคุณตามาจากไหนเหรอคะ
สมุทรสาคร
อืมเห็นคุณตาลุกนั่งไม่ค่อยสะดวกนี่
ไม่สะดวกเลย
ค่ะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสะโพกหรือเปล่าคะหรือว่าร่างกายเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นข้างหลังรถมันชน
คุณตาคะที่เรามาสัมภาษณ์คุณตาเนี่ยเพราะเราเห็นว่าคุณตาไม่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าคุณตามาประท้วงอย่างนี้
ประท้วงนี่อยากได้เงินอ่ะอยากใช้เงินใช้หนี้เขาอ่ะเป็นหนี้ธกส.ก็มาเร่งทางนี้ก็ไม่ให้แล้วต้องมาเนี่ยมันไม่ได้อ่ะทำไงรัฐบาลให้บอกรัฐบาลทีว่าทำไมถึงยังไม่ให้
อืม ที่เขาบอกว่าคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเราไม่อยากใช้หนี้แต่จริงๆเรามาเพราะเราอยากใช้หนี้มาก
ไม่ใช่เราอยากใช้หนี้หมดแล้วเราจะติดไว้มาเดี๋ยวตายชาติหน้าไปต้องมาใช้หนี้ก็ตายเลยงานเข้าเลย
ๆอืม
เราอยากใช้หนี้แต่ไม่มีใช้หนี้อ่ะ
ไม่มีใช้ไม่มีเงินน่ะ
อืม
ไม่มีเงินใช้หนี้ทำไงอ่ะ
ของในสวนถูก ของเขาแพงหมดเลย
เกษตรกรของเราถูก
เริ่มเป็นนี่ต้องมามีเมีย20 กว่าก็ยังไม่ใช้หนี้เขาไม่หลุดก็เข้าฟื้นฟูนี่แหละก็มาฟื้นฟูเนี่ย20-30 ปีก็อยู่อย่างเงี้ยถ้าไม่นั้นผมไม่มาแล้วผมจะมาทำไมเดินก็จะไม่ไหวอยู่แล้วผมไม่อยากใช้หนี้ให้มันหลุดทุกอย่างจะได้โอเคอ่ะก็ให้ไงสักครึ่งก็ยังดี
ฟื้นฟูสักครึ่งก็ยังดี
ดอก ช่วยเราสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ดอกบดดอกให้เราก็แค่นี้ก็โอเค
เนี่ยที่มาเรียกพวกเวกอยู่นี่กับอีกพวกอีกนะโอเคนะเข้าใจนะเรื่องเดินอย่าเพิ่งเอาปัญหามาเยอะนักเลยนะผมก็ทำให้ทุกอย่างอยู่แล้วล่ะ
ได้ยินไอ้เจ้าเล็กก็บอกว่าไอ้ลุงบังฟังนี่เขาว่าเขาด่าเราปะเนี่ยถ้าตอบได้อะถ้าว่าเขาพูดอย่างนั้นนะว่าโอเคทำไมแล้วทำไมคุณก็ไม่มารับเรื่องของเราว่าเอาเรื่องของเราเข้าครม.ไปสิเราได้จบเราได้กลับบ้านเราก็ไม่อยากมาอยู่ตรงนี้ใช่ปะล่ะทุกคนที่ไปเมื่อวานเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ไปมันก็ไม่ได้ตอนนี้ถึงเป็นเดือนก็ยังไม่ช้าเพราะเรารอมาเนี่ยประมาณเกือบ20 ปีเราก็ยังรอได้เราก็อยากจะให้มันจบเร็วยังไงอ่ะเราก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านเราอยากไปอยู่ทำนาทำไร่ทำสวนของเราแบบอิสระไม่ต้องมาอยู่อย่างนี้เพราะอยู่อย่างนี้ลุงก็ไม่ชอบเพราะลุงอยู่ทุ่งนาสบายใจกว่า
อืม
ตอนนี้ถ้าว่ามันอยู่ไม่ได้ถ้าเรากลับไปบ้าน นะที่ดินก็จะถูกยึดลูกหลานจะไปอยู่ตรงไหนลุงมีลูกลุงมีหลานแล้วถ้าเกิดเขายึดที่แล้วลุงลูกหลานลุงจะไปอยู่ไหนไอชีวิตลุงตอนนี้มันไม่มีค่าหรอกเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็ไปแล้วล่ะใช่ไหมตอนนี้เราต้องการรักษาที่ดินให้ลูกหลาน
เวลาเราเป็นหนี้ที่อื่นเพิ่มขึ้นเป็นหนี้นอกระบบก็ดีไปซื้อรถก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสืบทรัพย์ได้เจ้าหนี้นอกระบบถ้าเขาฟ้องเข้ามาเนี่ยเขาสืบทรัพย์มาที่เจ้าหนี้ในระบบเนี่ย
ค่ะ
เจ้าหนี้ในระบบก็ต้องขายเพื่อเอาเงินไปแบ่งกันกับเจ้าหนี้สองฝ่ายอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอยู่กองทุนจะไม่มีปัญหานี้
ตอนเนี้ยหลายคนเข้าใจว่ามันมี3ข้อเรียกร้องค่ะคุณชลินก็คือข้อเรียกร้องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการโอนหนี้เสีย อย่างที่คุณชลินอธิบายมาเมื่อกี้แต่ว่ามีการเผยแพร่ออกไปว่ามันมีอีก2ข้อเรียกร้องก็คือเรื่องของการขอให้ลดหนี้ในกรณีที่พิการทุพพลภาพอย่างนี้เนี่ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อีกข้อหนึ่ง <coughs> ก็เป็นข้อเรียกร้องที่ให้ขอให้จัดการกับการคอร์รัปชันที่มีอยู่ในกองทุนพัฒนาและฟื้นฟูเกษตรกรรวมถึงปรับปรุงคุณภาพชีวิตของชาวนา
อ๋อ ครับ
สรุปยังไงเหรอคะ
มันอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่กฎหมายบัญญัติไว้ เราไม่ได้เรียกร้องเราเพียงแต่บอกให้สำนักงานกองทุนทำทีหนึ่งสำรวจทีหนึ่งเพราะนั้นไม่ถือว่าเป็นข้อเรียกร้องมันเป็นวิธีปฏิบัติภายใน
อืม อืม
แต่ข้อที่เรียกร้องที่มีกับรัฐบาลมีเรื่องเดียวก็คือการโอนหนี้สี่ธนาคารของรัฐ
อืม
ส่วนเรื่องประสิทธิภาพการทำงานของสำนักงานก็เป็นเรื่องภายในนะครับก็ค่อยว่ากันไปไม่ใช่ข้อเรียกร้องต่อรัฐบาล
อืมค่ะเดี๋ยวเคลียร์เรื่องข้อเรียกร้องนิดนึงนะคะเพื่อจะได้เข้าใจกันถูกบางคนเนี่ยยังเข้าใจด้วยซ้ำว่าที่มาปักหลักวันเนี้ยคือต้องการที่จะขอให้ลดหนี้ให้เหลือไม่รู้ล่ะครึ่งนึงบ้าง1/4 บ้าง
อ๋อไม่ใช่ การลดหนี้เนี่ยลดอยู่แล้วตามโครงการที่จะเข้ามติครม.
อืม
อันนี้เราได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้ส่วนการลดหนี้อื่นไม่มีไม่ใช่ข้อเรียกร้อง อันนั้นอาจชาวบ้านอาจจะเข้าใจผิดพูดสับสนไป แต่ถามว่าเมื่อคน สมาชิกกองทุนเสียชีวิตเนี่ยมันมีการลดหนี้ได้ไหมได้กฎหมายให้อำนาจที่จะลด อันนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ต้องเรียกร้องอะไรมันก็อยู่ในกฎหมายที่ต้องปฏิบัติอยู่แล้วอยู่เดือนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ถ้านับถึงนับตั้งแต่20 มกราคมที่เรามาเนี่ย42 วันเนี่ย เราคิดว่าคุ้มเพราะอะไรก่อนที่เราจะมาเนี่ยไม่มีการทำอะไรเลยครับหลังจากที่คณะกรรมการกองทุนมีมติแล้วก็ให้สำนักงานกองทุนนำเข้าขอมติครม.ภายใน60 วันตั้งแต่วันที่2 เมษายนที่มีมติไปไม่ได้ทำอะไรเลยการยกร่างมติครม.เพิ่งเริ่มเมื่อเราเข้ามาอยู่ที่นี่เริ่มจริงๆก็คือประมาณสักต้นเดือนนะ ต้นเดือนมีนาประมาณที่2วันที่3นั่นเองเนี่ยแล้วก็ทำเรื่อยมา
ค่ะ
ผมถือว่าเวลา1 เดือนถ้านับวันที่24นะ40 วันเนี่ยถือว่าเร็วสถานการณ์ล่าสุดวันนี้เนี่ยตัวร่างมติครม.พร้อมตัวโครงการเนี่ยนะได้รองนายกจุรินทร์ลงนามเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรื่องก็ไปสู่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีฝ่ายนโยบายคือฝ่ายการเมืองเนี่ยเห็นชอบไปหมดแล้วรัฐมนตรีเกษตรลงนามเมื่อ25 กุมภาพันธ์แล้วก็ท่านจุรินทร์ลงนามวันนี้เมื่อตอนก่อนเที่ยงคือผมว่าเบื้องต้นเนี่ยมันต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า นี่มันเป็นความผิดใครผมกล้ายืนยันว่าไม่ใช่ความผิดของเกษตรกรมันเป็นความผิดที่โครงสร้าง ทางการผลิตโครงสร้างทางการเมืองโครงสร้างทางนโยบายแล้วก็ไม่ใช่รัฐบาลนี้ ที่ทำความผิดไม่ใช่มันทุกรัฐบาลตั้งแต่หลังปีพ.ศ. 2505 เป็นต้นมาถ้าเราเข้าใจร่วมกันอย่างนี้แก้ปัญหาไม่ยากถ้าเรายังเข้าใจว่านี่มันเกิดจากเกษตรกรทำเองเป็นหนี้เองขี้เกียจกินเหล้าเล่นการพนันจึงเป็นหนี้เนี่ยมันก็คุยยากใครก็ตามที่จะมาหาเรามาอะไรเราก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้ทำความเข้าใจตรงกันเราไม่อยากรับความเมตตาความสงสารแต่เราอยากได้ความเข้าใจและก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันถ้าเรามาด้วยความเข้าใจเนี่ยมันจะมีพลังแล้วอะไรมันก็แก้ได้ถ้าเรามาแบบสงสารเขาจนสงสารเขาไม่มีอะไรกินเนี่ยเพราะว่าไม่น่าจะใช่มาด้วยความเข้าใจปัญหาร่วมกันแล้วมันก็จะเกิดพลังในการที่จะผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหาร่วมกันปัญหานี้ผมว่ามันเป็นปัญหาของทุกภาคส่วนในสังคมทุกคนต้องกินข้าวทุกคนต้องกินอาหารแล้วคนที่ทำอาหารมันก็คือคนกลุ่มนี้ถ้าคนกลุ่มนี้อยู่ไม่ได้อนาคตประเทศเราอาหารจะเป็นยังไงความมั่นคงทางอาหารที่เราโม้กันมาหลายสิบปีมันจะเป็นไงเราไปคุยกับชาวโลกว่าเราจะเป็นครัวของโลกแล้วพ่อครัวแม่ครัวอยู่อย่างนี้เหรอ มันไม่ใช่อ่ะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะนั้นคนเมืองก็ต้องเข้าใจประเด็นนี้นะถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยเราก็ไม่มีข้าวกินนะหรืออาจจะมีกินแต่ว่ามันจะแพงเพราะว่าถ้าเราไม่แก้ปัญหานะเกษตรกรรุ่นนี้ผมกล้ายืนยันว่ารุ่นสุดท้ายแล้วลูกหลานจะไม่มาทำอาชีพนี้ต่อเพราะมาก็เห็นอยู่แล้วพ่อแม่เป็นหนี้ล้นพ้นตัวแต่ถ้าเราฟื้นฟูให้อาชีพนี้มีความมั่นคงมีความยั่งยืนมีรายได้รายเหลือผมคิดว่าลูกหลานที่เข้าไปทำงานในเมืองก็จะกลับมาทำนาต่อ นั่นแหละคือความมั่นคงทางอาหารเพราะนั้นตอนนี้ถ้าเกษตรกรรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายเนี่ยอนาคตนี่แน่นอนอยู่แล้วมันจะเกิดฟาร์มเกษตรขนาดใหญ่แล้วใครเป็นผู้ลงทุนแล้วข้าวมันจะราคาเท่าไหร่ปลามันกิโลละเท่าไหร่มันจะตามมาหมดวันนี้ผมคิดว่ากลุ่มทุนที่มีอิทธิพลในประเทศนี้ยังผูกขาดไม่ได้อย่างเดียวก็คือผูกขาดเลือกสวนไรนาแต่สิ่งที่เขาผูกขาดก็ทำให้เราเป็นหนี้นะก็คือผูกขาดข้าวผูกขาดโน่นผูกขาดนี่แต่ก็ผูกขาดพื้นที่การผลิตได้อีกอย่างหนึ่งเราตาย
หลังจากกลับจากวันที่ถ่ายทำวันถัดมา 9 มีนาคม 2565 รายชื่อในเว็บไซต์ change.org ที่เรียกร้องให้ภาครัฐรับข้อเสนอของม็อบชาวนาครั้งนี้ก็ทะลุ 30,000 รายชื่อค่ะ นี่เองที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจยื่นหนังสือต่อนายชัยยศจิระเมธากรรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพื่อส่งทั้งรายชื่อและจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องให้รับข้อเรียกร้องเสียทีไปยังนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเรื่องนี้ ขณะที่กว่าเดือนที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวของภาครัฐเป็นไปอย่างช้าๆค่ะ ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครม.เคาะอนุมัติงบประมาณช่วยชาวนาอีก 2,000 ล้านบาท เมื่อถามความรู้สึกของผู้ชุมนุมกลุ่มนี้เขาดีใจที่เพื่อนร่วมอาชีพจะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้แต่เขาคงไม่ได้รับหากไม่มีการปลดล็อกในส่วนของสถาบันทางการเงินของรัฐ 4 แห่งที่ได้เรียกร้องไป ทั้งนี้บรรยากาศโดยรวมเป็นที่เชื่อกันว่าสุดท้ายนี้ข้อเรียกร้องจะถูกรับเข้ามติครม.และเคาะอนุมัติในที่สุดแม้ไม่รู้ว่าจะต้องรออีกนานเท่าใดก็ตาม
Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpointTODAY สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee พิมพ์คำว่า Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หรือค้นหาผ่านชื่อร้าน พิมพ์คำว่า workpointTODAY